วันจันทร์ถึงวันศุกร์พบผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานี นายชลธียังตรงกับรายการผู้ว่าชลธีพบชาวอุบลทางหอกระจายข่าวและเสียงตามสายเพจสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดอุบลราชธานีเพจรวมการเฉพาะกิจภาครัฐและเอกชนและสถานีวิทยุเครือข่ายในจังหวัดอุบลราชธานี
แผ่นดินกว้างใหญ่ที่คุ้มกายเฮาอยู่นี้ คือราชธานีหนึ่งเดียวในสยามท่านท้าวคำพง
สวัสดีครับพี่น้องชาวอุบลราชธานีและท่านผู้ฟังทุกท่านพบกับรายการผู้ว่าชลธีพบชาวอุบลประจำวันศุกร์ที่ สิบ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยกระผมนายชลธียังตรงผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีได้มาพูดคุยกับพี่น้องชาวอุบลเป็นประจำทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับ ขอเริ่มต้นรายการด้วยการรายงานสรุปลักษณะอากาศประจำวันที่ เก้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก สภาวะอากาศทั่วไปภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง ลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้กำลังอ่อนพัดนำความชื้นจากทะเลจีนใต้และอ่าวไทยเข้ามาปกคลุมภาคตะวันออกเฉียงเหนือลักษณะเช่นนี้ทำให้ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นได้ในบางพื้นที่ สำหรับพยากรณ์อากาศประจำวันจังหวัดอุบลราชธานีอากาศร้อนกับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวันมีฝนฟ้าคะนองบางบางแห่ง ลมตะวันออกเฉียงใต้ความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง คาดว่าอุณหภูมิต่ำสุดประมาณ ยี่สิบสี่ องศาสูงสุดประมาณ สามสิบหก องศาเซลเซียส ช่วงนี้ก็ขอให้พี่น้องได้ดูแลรักษาสุขภาพเนื่องจากสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงด้วยครับ สำหรับคุณภาพอากาศวันที่ เก้า กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาปริมาณฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า มีค่า เจ็ดจุดสอง เจ็ดสิบสอง ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร อยู่ในระดับเกินมาตรฐานกำหนดคือเกิน ห้าสิบ ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรและอยู่ในเกณฑ์เริ่มมีผลกระทบต่อสุขภาพ ประชาชนควรลดระยะเวลาการทำกิจกรรมกลางแจ้งหรือใช้อุปกรณ์ป้องกันตนเองหากจำเป็นหากมีอาการไอหายใจลำบากตาอักเสบแน่นหน้าอกควรปรึกษาแพทย์ การตรวจสอบจุดความร้อนในพื้นที่จังหวัดตามการรายงานของสำนักงานจิสด้าเมื่อวันที่ แปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก พบจุดความร้อนฮอตสปอต ในพื้นที่ สอง อำเภอรวม สอง จุด ได้แก่ หนึ่ง อำเภอพิบูลมังสาหาร หนึ่ง จุดในเขตชุมชน และ สอง อำเภอโพไซ หนึ่ง จุดในเขตพื้นที่ป่าอนุรักษ์ โดยเมื่อวันที่ แปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก กระผมได้ลงนามในประกาศกองอำนวยการ ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดอุบลราชธานี สองฉบับด้วยกันครับ ได้แก่ หนึ่ง ประกาศเรื่องวิธีการปฏิบัติตัวของประชาชนในที่อยู่ในพื้นที่ฝุ่นละอองขนาดเล็ก พี เอ็ม สองจุดห้า เกินค่ามาตรฐาน โดยให้คำแนะนำการปฏิบัติตัวทั้งสำหรับประชาชนที่สุขภาพร่างกายปกติ และผู้ป่วยโรคภูมิแพ้ทางเดินหายใจโรคปอดหรือผู้ป่วยกลุ่มเสี่ยง สอง ประกาศเรื่องกำหนดช่วงเวลาห้ามเผาเด็ดขาด จังหวัดอุบลราชธานีปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยกำหนดให้พื้นที่ทุกหมู่บ้าน ตำบล อำเภอ ในท้องที่จังหวัดเป็นพื้นที่ห้ามเผาเด็ดขาด ระหว่างวันที่ แปด ถึง ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก หากผู้ใดฝ่าฝืนจุดไฟเผา หรือปล่อยให้ลุกลาม จะมีความผิดตามกฎหมายและอาจถูกดำเนินคดีตามกฎหมายที่เกี่ยวข้อง ตามที่กระผมได้ชี้แจงรายละเอียดไปแล้วในรายการเมื่อวานนี้นะครับ โดยพี่น้องประชาชนสามารถศึกษาข้อมูลเกี่ยวกับประกาศดังกล่าวได้ ทางหน้า Facebook เพจ Facebook สำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดอุบลราชธานี หรือสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ ในการนี้ก็ขอความร่วมมือพี่น้องประชาชนได้งดการเผาตามห้วงระยะเวลาที่กำหนดและช่วยกันสอดส่อง และแจ้งให้ทางราชการทราบผ่านกำนันผู้ใหญ่บ้าน ผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น นายอำเภอผู้กำกับสถานีตำรวจ หน่วยงานที่รับผิดชอบ หรือสำนักงานปภจังหวัด โทรศัพท์หมายเลข ศูนย์ สี่ ห้า สาม สี่ สี่ หก สาม ห้า ถึง เจ็ด หรือสายด่วนปภหนึ่งเจ็ดแปดสี่ หากพบว่ามีผู้กระทำผิดหรือฝ่าฝืนกฎหมายให้เจ้าพนักงานดำเนินการตามอำนาจหน้าที่โดยเคร่งครัดนะครับ สำหรับสถิติการเกิดอุบัติเหตุทางถนน เมื่อวันที่ แปด กุมภาพันธ์ มีผู้บาดเจ็บ สี่สิบเจ็ด ราย ไม่มีผู้เสียชีวิต ยอดผู้บาดเจ็บสะสมปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก จำนวน หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบแปด ราย เสียชีวิตสะสม ยี่สิบเก้า ราย ขอให้พี่น้องประชาชนระมัดระวังการใช้รถใช้ถนน ดื่มไม่ขับ ง่วงไม่ขับ หมั่นดูแลตรวจสภาพรถให้ดีก่อนขับขี่ ใช้ความเร็วในการขับขี่ไม่เกิน <coughs> ไม่เกิน เก้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง หรือตามที่ป้ายจราจรกำหนดต่อพรบประกันภัยรถของท่านอย่างต่อเนื่อง หากเกิดอุบัติเหตุใดๆจะได้รับค่าชดเชย เพื่อตัวท่านเองครอบครัว และผู้ใช้รถใช้ถนนร่วมกันครับ ในวันที่ เก้า กุมภาพันธ์ครับ ในช่วงเช้ากระผมในฐานะผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดอุบลราชธานี พร้อมด้วย พันเอกจิรัตน์ช่วงฉ่ำเสนาธิการกองกำลังสุรนารีพันเอกวิชิตมการุณรองผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดอุบลราชธานีฝ่ายทหารได้ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมจุดผ่อนปรน ทางการค้าช่องอานม้าอำเภอน้ำยืน โดยรับฟังการบรรยายสรุปจากหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ ยี่สิบสาม กองกำลังสุรนารี ในอำเภอน้ำยืนและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง โดยได้ตรวจเยี่ยมตลาดจำหน่ายสินค้าฝั่งอำเภอจอมกระสานจังหวัดพระวิหาร ประเทศกัมพูชาและเยี่ยมชมจุดจำหน่ายสินค้าของฝั่งไทยโดยได้โดยทั้งสองฝ่ายได้กำหนดเปิดให้มีการจำหน่ายสินค้าทุกวันอังคารพฤหัสบดีและวันเสาร์เป็นการส่งเสริมการค้าชายแดนสร้างรายได้ให้กับประชาชนทั้งสองประเทศ จากนั้นได้เดินทางไปตรวจเยี่ยมให้กำลังใจและมอบสิ่งของให้กับเจ้าหน้าที่ทหารพรานณฐานปฏิบัติการภูโคกใหญ่ ฐานปฏิบัติการทหารพรานที่สาม สองสามศูนย์แปดช่องบกอำเภอน้ำยืนโดยรับฟังการบรรยายสรุปเพื่อรับทราบปัญหาอุปสรรคในการป้องกันปราบปรามยาเสพติดและสิ่งผิดกฎหมายการลักลอบตัดไม้ตามชายแดนบริเวณอุทยานแห่งชาติภูจองนายอยพร้อมตรวจพื้นที่แนวชายแดนตรวจพื้นที่ศาลารวมใจ หรือศาลาตรีมุขซึ่งเป็นจุดพื้นที่รอยต่อระหว่างไทยลาวและกัมพูชาที่เรียกว่าสามเหลี่ยมมรกตด้วยครับ เมื่อวันที่เก้ากุมภาพันธ์เช่นเดียวกันนะครับ ที่ห้องประชุมพรหมวรราชชั้นสี่ศาลากลางจังหวัด นางพัฒนันยังตรงประธานแม่บ้านมหาดไทยจังหวัด เป็นประธานการประชุมพิจารณาคัดเลือกผู้สมควรได้รับทุนการศึกษาของสมาคมแม่บ้านมหาดไทย ประจำปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยมีนายนครสิริปริญญานันท์ปลัดจังหวัด นายสุริยาบุตรจินดาหัวหน้าสำนักงานจังหวัด และคณะกรรมการกลั่นกรองคัดเลือกผู้สมควรได้รับทุนการศึกษาของสมาคมแม่บ้านมหาดไทย ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ในจังหวัดอุบลราชธานีเข้าร่วมประชุม สมาคมแม่บ้านมหาดไทยได้เล็งเห็นถึงความสำคัญของการได้รับการศึกษาของบุตรหลานครอบครัวข้าราชการกระทรวงมหาดไทย จึงได้กำหนดให้มีการมอบทุนการศึกษาให้แก่บุตรของข้าราชการลูกจ้างประจำ และพนักงานของส่วนราชการหรือหน่วยงานรัฐวิสาหกิจในสังกัดกระทรวงมหาดไทยและสมาชิกกองอาสารักษาดินแดนโดยมอบหมายให้ชมรมแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดพิจารณาคัดเลือกผู้สมควรได้รับทุนการศึกษาตามหลักเกณฑ์การขอรับทุนการศึกษาที่สมาคมแม่บ้านมหาดไทยกำหนด ในการนี้ชมรมแม่บ้านมหาดไทยจังหวัด จึงได้จัดประชุมคณะกรรมการกลั่นกรองผู้คัดเลือก ผู้สมควรได้รับทุนการศึกษาของสมาคมแม่บ้านมหาดไทย ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ของจังหวัดอุบลราชธานีขึ้น เพื่อให้การมอบทุนการศึกษาของสมาคมแม่บ้านมหาดไทย ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นไปด้วยความเรียบร้อยตามวัตถุประสงค์ของสมาคม นอกจากนี้ที่ประชุมยังได้ร่วมกันพิจารณาหลักเกณฑ์คุณสมบัติของผู้รับทุนการศึกษาประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ของสมาคมแม่บ้านมหาดไทยในระดับประถมศึกษาถึงระดับอุดมศึกษาจำนวน สามสิบห้า ราย พร้อมพิจารณาจัดสรรเงินทุนการศึกษาประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยสมาคมแม่บ้านมหาดไทยได้จัดสรรเงินทุนให้ชมรมแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดจำนวน สามหมื่น บาท ซึ่งจังหวัดอุบลราชธานีได้ร่วมกับชมรมแม่บ้านมหาดไทยจังหวัด ได้สนับสนุน ทุนการศึกษาเพิ่มเติมสำหรับมอบให้แก่ผู้ได้รับทุนการศึกษาดังกล่าวต่อไปครับ เมื่อวันที่ เก้า กุมภาพันธ์ เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีที่ห้องประชุมพรหมวรราชชั้นสี่ ศาลากลางจังหวัด กระผมได้มอบหมายให้ท่านรองผู้ว่ากำพลสิริรัตนนท์เป็นประธานการประชุมคณะกรรมการอำนวยการและขับเคลื่อนการดำเนินโครงการเฉลิมพระเกียรติ เนื่องในโอกาสมหามงคลพระราชพิธีบรมราชาภิเษกระดับจังหวัดอุบลราชธานีครั้งที่ หนึ่งทับสองพันห้าร้อยหกสิบหก จังหวัดอุบลราชธานีได้พิจารณาคัดเลือกถนนแจ้งสนิท ทางหลวงแผ่นดินหมายเลข ยี่สิบสาม ระยะทาง สี่จุดห้าห้า กิโลเมตร จากสี่แยกดงอู่พึ่งถึงจุดกลับรถบริเวณหน้าศาลากลางจังหวัด เพื่อดำเนินโครงการหนึ่งจังหวัดหนึ่งถนนเฉลิมพระเกียรติ ประกอบกับการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคได้ประสานความร่วมมือไปยังกระทรวงมหาดไทย เพื่อให้พิจารณาคัดเลือกถนน เพื่อดำเนินการปรับปรุงระบบไฟฟ้าเป็นเคเบิลใต้ดิน เพื่อสนับสนุนโครงการหนึ่งจังหวัดหนึ่งถนนเฉลิมพระเกียรติ เพื่อให้การดำเนินการข้างต้นเป็นไปด้วยความเรียบร้อย จึงได้เชิญส่วนราชการอำเภอ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง มาร่วมประชุมคณะกรรมการดังกล่าว นอกจากนี้ในที่ประชุมยังได้เห็นชอบการดำเนินโครงการก่อสร้างระบบไฟฟ้าเคเบิลใต้ดิน บริเวณโครงการหนึ่งจังหวัดหนึ่งถนนเฉลิมพระเกียรติของจังหวัดอุบลราชธานีตามที่การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเขตสอง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือจังหวัดอุบลราชธานี เสนอให้ย้ายการดำเนินโครงการบริเวณถนนชยางกูล มายังพื้นที่โครงการหนึ่งจังหวัดหนึ่งถนนเฉลิมพระเกียรติของจังหวัดอุบลราชธานีบริเวณถนนแจ้งสนิทเพียงจุดเดียวครับ วันที่ เก้า กุมภาพันธ์ เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีกระผมได้มอบหมายให้ท่านปลัดจังหวัดนายนครสิริปริญญานันท์เป็นประธานเปิดกิจกรรม จิตอาสาพัฒนาเอามื้อสามัคคี และตรวจเยี่ยมให้ข้อเสนอแนะ ผู้เข้าอบรมโครงการอำเภอบำบัดทุกข์บำรุงสุขแบบบูรณาการอย่างยั่งยืน โดยหัวหน้าส่วนราชการภาครัฐ ภาคเอกชน จิตอาสา เก้าศูนย์สี่ จิตอาสาพระราชทาน และผู้เข้าอบรม ได้พร้อมใจกันจัดกิจกรรม จิตอาสาพัฒนาเอามื้อสามัคคี เพื่อสร้างความตระหนักรู้ และขับเคลื่อนกลไกการทำงานร่วมกันกับภาคีเครือข่ายทั้งเจ็ดภาคี ในระดับพื้นที่ให้เกิดการมีส่วนร่วมในกิจกรรมการพัฒนา กิจกรรมสาธารณประโยชน์ที่ส่งผลต่อการสร้างสังคมที่เข้มแข็ง การปรับเปลี่ยนค่านิยม ให้เสียสละมีจิตอาสาจิตสาธารณะ เอื้อเฟื้อแบ่งปันกับผู้อื่น โดยอาศัยหลักการทรงงานและการพัฒนาประเทศ ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร นำมาปรับใช้ในการปฏิบัติราชการและขยายผลการบำบัดทุกข์บำรุงสุขให้แก่พี่น้องประชาชนในพื้นที่เพื่อถวายเป็นพระราชกุศล และน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร และพระบาทสมเด็จ พระเจ้าอยู่หัวที่ทรงมีต่อเหล่าปวงพระสงฆ์นิกรชาวไทย โดยประธานในพิธีได้นำหัวหน้าส่วนราชการ ภาครัฐ ภาคเอกชน จิตอาสา เก้าศูนย์สี่ จิตอาสาพระราชทาน และผู้เข้ารับการอบรมโครงการอำเภอบำบัดทุกข์บำรุงสุขแบบบูรณาการอย่างยั่งยืน กล่าวน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ จะขอสืบสานพระราชปณิธานด้วยความจงรักภักดี จะยึดมั่นในการปฏิบัติดี รักษาชาติบ้านเมือง และสร้างสรรค์คุณประโยชน์แก่ประเทศชาติและประชาชน สนองพระมหากรุณาธิคุณอันเป็นการแสดงออกถึงความจงรักภักดี การน้อมนำแนวพระราชดำริมาปฏิบัติให้เกิดผลอย่างเป็นรูปธรรม และความร่วมมือร่วมใจกันทำความดีเพื่อประโยชน์ส่วนรวม โดยไม่หวังผลตอบแทน ตามที่เมื่อวันที่ เจ็ด กุมภาพันธ์ที่ผ่านมากระผมพร้อมด้วยท่านรองผู้ว่าและคณะผู้บริหารจังหวัด ได้เดินทางไปมอบนโยบาย และแนวทางปฏิบัติราชการให้กับหัวหน้าส่วนราชการผู้บริหารปลัด องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น กำนันผู้ใหญ่บ้านในพื้นที่อำเภอโพไซและอำเภอกุดข้าวปุ้นนะครับ ผมก็ขออนุญาตนำสถานที่สำคัญสถานที่ท่องเที่ยว แล้วก็วัดต่างๆที่ จะไปเยี่ยมชมนะครับหรือไปท่องเที่ยวนะครับของอำเภอโพไซ แล้วก็อำเภอกุดข้าวปุ้นนะครับนำเสนอตามเวลาพอสมควรนะครับ เริ่มที่อำเภอโพไซนะครับ ถ้าพูดถึงสถานที่ท่องเที่ยวของอำเภอโพไซก็มีจำนวนมากมายนะครับ อย่างเช่นนะครับ ที่แรกที่จะแนะนำก็คือ สามพัน โบกนะครับ หลายคนเรียกว่าเป็นแกรนด์แคนยอนเมืองไทย ตั้งอยู่ที่บ้านโป่งเป้า ตำบลเหล่างาม อำเภอโพไซ เป็นอีกหนึ่งสถานที่ท่องเที่ยวที่รังสรรค์โดยธรรมชาติ สามพัน โบกเป็นแก่งหินขนาดใหญ่ ถูกกัดเซาะเป็นแอ่งและหลุมมากมาย โดยผลงานของแม่น้ำโขงที่กัดเซาะแก่งหินนี้ ในช่วงฤดูน้ำหลากของทุกปี ซึ่งเป็นความมหัศจรรย์ของธรรมชาติ ที่ทำให้เกิดเป็นแอ่งมากมายกว่า สามพัน แอ่งหรือโบก และฝั่งตรงข้ามที่ห่างไปไม่กี่เมตรก็เป็นฝั่งของประเทศลาว เพื่อนบ้านของเรา นอกจากจะมาเที่ยวสามพันโบกได้เห็นความงามของธรรมชาติแล้ว ยังจะได้เห็นวิถีชีวิตความเป็นอยู่ของชาวไทยและชาวลาวริมฝั่งโขงด้วยครับ สถานที่ที่สองครับที่จะแนะนำก็คือหาดสลึง ตั้งอยู่ที่บ้านสองคอน ตำบลสองคอน อำเภอโพไซ สำหรับที่มาของชื่อหาดสลึง ก็เชื่อว่าในสมัยที่เหรียญสลึงหนึ่งเหรียญสามารถซื้อควายได้หนึ่งตัว คนที่มาเล่นน้ำสงกรานต์ที่หาดแห่งนี้ได้ตั้งคำท้าทายความสามารถ โดยมีเดิมพันว่าในกลางเดือนเมษายนในเวลาเที่ยงวัน หากใครสามารถเดินหรือวิ่งบนหาดได้ตลอดแนว ระยะทาง แปดร้อยหกสิบ เมตร โดยไม่แวะพัก จะได้รับเงินเดิมพันหนึ่งสลึง ซึ่งนับตั้งแต่มีการเดิมพันมาไม่เคยมีใครได้รางวัลนี้เลยครับ ชาวบ้านจึงขนานนามหาดแห่งนี้ว่าหาดสลึง หาดสลึงเป็นหาดทรายที่สวยงามในริมฝั่งน้ำโขง ในฤดูแล้งประมาณเดือนมกราคมถึงพฤษภาคม เมื่อน้ำในแม่น้ำโขงลดระดับลง หาดทรายสีขาวที่ซ่อนตัวอยู่ก็จะปรากฏขึ้นมา ให้เหล่านักท่องเที่ยวได้เชยชม กิจกรรมที่ขอแนะนำก็คือการลงไปเดินสัมผัสทรายนุ่มๆ พร้อมชมทิวทัศน์ฝั่งประเทศลาว หาดสลึงแห่งนี้มีสิ่งอำนวยความสะดวกแก่นักท่องเที่ยวมากมาย ไม่ว่าจะเป็นร้านอาหาร ร้านค้า ร้านขายของที่ระลึก เรือนำเที่ยวแบบเหมาลำ ตลอดจนมัคคุเทศก์ท้องถิ่น หาดสลึงจึงเหมาะที่จะใช้เป็นจุดเริ่มต้นของการท่องเที่ยวทางน้ำเป็นอย่างมาก สำหรับแหล่งท่องเที่ยวตามริมน้ำโขงที่สามารถล่องเรือไปได้นั้น มีอยู่มากมาย ไล่จากซ้ายไปขวาหันหน้าออกจากแม่น้ำโขงนะครับ ก็คือผาพะเนียง ดอนกลาง แก่งน้อย แก่งคอนใหญ่ ดอนหมากเรือ ปากบ้อง หาดสลึงดอนกลาง หินกองข้าว คันนกเอี้ยงหินกองข้าว ไร่ฝั่งไทย ถ้ำนางทอหูก สามพันโบก ศิลาแรง หาดหงส์และลานหินสี ทั้งนี้แต่ละเส้นทางจะมีค่าบริการล่องเรือต่างกันไป สามารถสอบถามราคาและรายละเอียดต่างๆได้ที่ท่าเรือหาดสลึงนะครับ กองอาสารักษาดินแดนหรืออสเป็นกองกำลังกึ่งทหาร เพื่อสำรองไว้ช่วยเหลือประชาชนและประเทศชาติ เป็นกำลังสำรองของฝ่ายทหารเมื่อมีการร้องขอทั้งในยามปกติและยามศึกสงคราม โดยการรับสมัครจากราษฎรที่สมัครใจเข้ามาเป็นสมาชิกกองอาสารักษาดินแดน โดยมีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยเป็นประธานกรรมการ และผู้บัญชาการโดยตำแหน่ง หลักการสำคัญของกองอาสารักษาดินแดนคือ การจัดเตรียมกองกำลังรักสำรองไว้ช่วยเหลือประชาชนและประเทศชาติ ทั้งยามปกติและยามสงคราม โดยได้ประกาศใช้พระราชบัญญัติกองอาสารักษาดินแดน ในวันที่ สิบ กุมภาพันธ์ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด เป็นผลให้เกิดกิจการด้านพลเรือนอาสา และมอบหมายให้กระทรวงมหาดไทยเป็นผู้ดำเนินการ จึงถือเอาวันที่ สิบ กุมภาพันธ์ เป็นวันคล้ายวันสถาปนากองอาสารักษาดินแดน ซึ่งในวันนี้ครับ สิบ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก จังหวัดอุบลราชธานีได้กำหนดการจัดกิจกรรมวันคล้ายวันสถาปนากองอาสารักษาดินแดน ครบรอบ หกสิบเก้า ปี ณ บริเวณหอประชุมกองร้อยอาสารักษาดินแดนจังหวัดอุบลราชธานีที่หนึ่ง โดยมีกิจกรรมประกอบด้วยการอ่านสารในกองใหญ่ อนุพงษ์เผ่าจินดา ผู้บัญชาการกองอาสารักษาดินแดน การมอบประกาศนียบัตรกองร้อยอาสารักษาดินแดนที่ได้มาตรฐาน ให้แก่กองร้อยอสอำเภอสำโรงที่ สิบแปด การมอบเข็มอาสารักษาดินแดนสดุดีประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก จำนวน หก ราย การมอบทุนการศึกษาประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ให้กับบุตรกำลังพลสมาชิกอสจำนวน สิบสอง ทุน การมอบทุนการศึกษาชมรมแม่บ้านมหาดไทย จำนวน สามสิบห้า ทุน ในโอกาสนี้กระผมขอชื่นชมการปฏิบัติงานของสมาชิกกองอาสารักษาดินแดน ที่ปฏิบัติหน้าที่เป็นกำลังหนุนเสริมการช่วยเหลือประชาชนในทุกภารกิจของจังหวัด โดยเฉพาะในสถานการณ์ด้านอุทกภัยภัยพิบัติต่างๆ การรณรงค์ป้องกันอุบัติเหตุในช่วงเทศกาลต่างๆ การดูแลรักษาความปลอดภัย การปฏิบัติงานต่างๆ การจัดระเบียบสังคม และการปฏิบัติได้อย่างมุ่งมั่น ตั้งใจเสียสละ เพื่อส่วนรวมโดยตลอดมาครับ ที่ประชุมคณะรัฐมนตรีได้เห็นชอบแนวทางการบริหารจัดการทำงานของคนต่างด้าว ซึ่งเป็นการขยายระยะเวลาให้คนต่างด้าวสี่สัญชาติ ได้แก่เมียนมา ลาว กัมพูชา และเวียดนาม ซึ่งได้รับอนุญาตให้ทำงานถึงวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ให้อยู่ในราชอาณาจักรเป็นกรณีพิเศษ เพื่อทำงานได้ถึงวันที่ สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก และให้ยกเว้นการเปรียบเทียบปรับการอยู่ในราชอาณาจักรเกินระยะเวลาถึงวันดังกล่าว เพื่อให้แรงงานสามารถจัดเตรียมเอกสาร เพื่อยื่นคำขอต่ออายุใบอนุญาตทำงานให้ถูกต้องตามขั้นตอนที่ครบถ้วนต่อไป และเป็นการช่วยเหลือนายจ้างสถานประกอบการที่ยังต้องการแรงงานเพื่อดำเนินกิจการในช่วงของการฟื้นฟูเศรษฐกิจหลังโควิด สิบเก้า โดยที่แรงงานยังอยู่ในการกำกับและการบริหารงานของหน่วยงานของรัฐ และแรงงานยังคงได้รับความคุ้มครองและสิทธิประโยชน์ สวัสดิการตามกฎหมายตามสิทธิที่จะพึงได้ ทั้งนี้เมื่อคนต่างด้าวยื่นเอกสารครบถ้วนตามกำหนดแล้ว ให้สามารถอยู่ในราชอาณาจักรเป็นการชั่วคราว และทำงานถึงวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หรือ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แล้วแต่กรณี กระผมขอฝากถึงนายจ้างสถานประกอบการจังหวัดอุบลราชธานีที่มีแรงงานสี่สัญชาติ ซึ่งได้รับอนุญาตการทำงานถึงวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก หากประสงค์จะทำงานต่อไป ให้รีบยื่นขอ ต่ออายุใบอนุญาตทำงานผ่านระบบต่ออายุใบอนุญาตทำงานคนต่างด้าวสี่สัญชาติ ทางอิเล็กทรอนิกส์ที่เว็บไซต์กรมการจัดหางาน ให้แล้วเสร็จภายในวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ทั้งนี้หากมีปัญหาอุปสรรคในการยื่นคำขอต่ออายุผ่านระบบ สามารถติดต่อสอบถามได้ที่สำนักงานจัดหางานจังหวัดอุบลราชธานี โทรศัพท์ ศูนย์ สี่ ห้า สอง ศูนย์ หก สอง สอง หก ถึง แปด หรือสายด่วนกระทรวงแรงงาน โทรศัพท์ หนึ่งห้าศูนย์หก กด สอง กรมการจัดหางาน พบกันใหม่กับรายการผู้ว่าชลธีพบชาวอุบล สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
วันจันทร์ถึงวันศุกร์พบผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานี นายชลธียังตรง กับรายการผู้ว่าชลธีพบชาวอุบล ทางหอกระจายข่าวและเสียงตามสาย เพจสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดอุบลราชธานี เพจรวมการเฉพาะกิจภาครัฐและเอกชน และสถานีวิทยุเครือข่ายในจังหวัดอุบลราชธานี
แผ่นดินกว้างใหญ่ที่คุ้มกายเฮาอยู่นี้ คือราชธานีหนึ่งเดียวในสยามท่านท้าวคำพง